ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผม แกงอ่อมครับผม แกงแบบบ้านๆ เฮา แกงอ่อมเนื้อครับผม อันนี้ก็ ครับผม อันตะไคร้ครับผม แล้วก็พริกครับผม ก็สิตำเฮ็ดกินเอง แกงอ่อมเนื้อครับผม ซื้อเนื้อมาครึ่งกิโลครับผม แกงอ่อมเนื้อครับผม คุณครูไปเฮ็ดงานครับ สิแกงอ่อมใส่ผักอีเลิศครับผม ผักอีเลิศบ้านเฮาครับ แต่ว่าคนไทยเอิ้นหยังก็ เครื่องปรุงก็สิฮกจักหน่อยครับผม พอดีผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เป็นนะครับ คนที่เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ก็สิลองไปเฮ็ดเบิ่ง คนก็จะขอสูตรผมหลายอยู่ครับผม ก็มีหยังหลายครับผม หอมหัวแดง ทุบหอมหัวแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมหัวแดง แล้วก็ตำพริกสักหน่อยนะครับผม แล้วก็นี่ละขาดบ่ได้ครับผม พวกเลือดพวกหยังนี่ละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับเด้อ ต่อขาดบ่ได้เด้อ บักซอก นี่ก็ใส่ลงไปแล้วครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม แล้วก็น้ำพริกที่เราตำ ใส่ลงไปเลย แกงอ่อมครับ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ช่องยูทูบวันฉลองนะครับเด้อ กินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ แดกน้ำพี่ใหม่ครับผม ตัวเนื้องามงามครับ โอเค เกลือจักหน่อยครับ เวลามันสิเข้มก็บ่ต้องใส่น้ำปลาครับผม ครับ ผงนัวปรุงลงไปเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ไผครับ ผมสิใส่สองรอบนะ ครับผม กับขาดบ่ได้ครับผม นี่ครับผม ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยครับ ขี้เพี้ย แล้วแต่คนสิใส่ บางคนก็ใส่ บางคนก็บ่ใส่นะครับ แต่ว่าบางคนอย่างผมก็ใส่จักหน่อย หรือว่าขี้งัวนะครับนะ ใส่มันเข้มข้นจักหน่อย นี่เครื่องหนึ่งเดียวครับ <laughs> พอ เวลาสิเหม็น <laughs> แล้วก็เลือดครับผม แล้วแต่ไผสิมักบ่มักนะครับ อุ้ย ตายเลย เลือดก็ได้ เลือดงัวได้อ บ่แม่นเลือดคนนี่ ใส่ลงไป อุ้ย <laughs> ตายแล้วข่อย <laughs> เช็ดห้องกันเด้อบาดนี้ กระเด็นเบิดละบาด เมียด่าแท้ข่อย สวยงามครับ เอาใส่ลงไปเลยครับ บู๊ เนื้อ ถ้ามันนี่เนื้องามเลยครับ ฟดคักแท้ ฟดบวกแท้ ถ้าบ่เฮ็ดเบิดดอกครับ ไว้ผัดกะเพรานำ กินผู้เดียวนึง ครูก็ไปเฮ็ดงาน สิไว้ผัดกะเพรา ผัดกะเพราจักหน่อย <laughs> กินผู้เดียวครับ กินผู้เดียวก็บ่หมดเด้นี่ หลายปานนี้ ที่เหลือก็สิไว้ผัดกะเพรา โอ้ เนาะบาด โอ้ย โสภาครับ อันนี้หัวหอมครับ ต้นหอมผมเนี่ยปลูกไว้ <laughs> ปลูกไว้นี้น้อยๆ นะครับผม ไว้ใส่แกงอ่อมครับผม ปลูกผักสะระแหน่ ปลูกไอ้อันนี้ครับผม ไอ้เนี่ยก็หมากมะระ ต้นมะระ ขมมะระ บ่ขมพร้อมครับ ปลูกเล่นๆ ไปแล้วครับ มันก็เกิดเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ปลูกยาก ต้นหอมก็ได้ ครับ ก็สิงามอยู่เด้ เฮาปลูกเอง สิไปใส่แกงอ่อมมันหน่อย ให้มันหอม นี่ครับ ก็พอแล้วครับ แกงอ่อมเนาะ เฮาก็ได้ ครับผม น้ำเดือดบุกๆ แล้ว แต่ดิบก็กินออกมา ใส่ลูกโดดจักหน่อยครับ แล้วก็ผักหอมครับ ผักหอมที่เฮาไปเด็ดมาเมื่อกี้ ผักปลูกเอง โอ้ย บ่อยากใส่หลาย เสียดาย อุ้ย กับผักอีเลิศ เลิศครับผม ใส่ลงไปเลย <laughs> เน้นผักอีเลิศครับ อุ้ย มาโสภาแท้บาด <laughs> มันสิแซ่บแท้เนาะบาดนี้ เน้นผักอีเลิศมันหอมแล้วครับ โอ้ย ถืกน้ำมันก็สิยุบเด้ครับ ผักอีเลิศก็ได้ ถืกความร้อน นี่ครับ เฮ็ดกินแบบโสภา นี่ครับ ดี บ่ได้ซื้อดีแท้มา แต่ว่าเอาดีกวดก็ได้หรอวะ ใส่อีกจักหน่อยเพื่อความขม โอ้ย สิโสภาเนาะบาดนี้ ทำนำจักบาทก็เด้อ แจกข้าวเขาจะว่า แกงอ่อมนะครับเด้อ อุ้ย ถือว่าเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บผมครับ อุ้ย เข้มข้น มันโสภาอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆ ครับผม เครื่องแกงหลายๆ อ่อมอย่างเดียวเลยมื้อนี้ แกงอ่อมอย่างเดียวเลย คู่ไปเฮ็ดงาน เมียไปเฮ็ดงานพี่ ใส่สองโบก ส่วงมะกอก ขมบำๆ เนี่ยสดๆ ลำ เมียไปเฮ็ดงานได้ ข้อยก็ได้ เปิดโรงเรียนแล้ว เปิดเทอม เอาติดมันจักหน่อย มามันจั่งแซ่บ ถูกรางวัลที่ 1 เนาะ มื้อนี้เนาะ วันที่ 11 เด้อ เดือนพฤศจิกาครับผม วันเกิดผมไปเนี่ย <laughs> ขอคนละ 20 บาทหน่อยนะ <laughs> สิไปซื้อควายเลี้ยงอยู่บ้าน <laughs> เนาะ 20 บาทกันโลดเนาะ แฟนคลับ นักมวยบ่มีแฟนคลับเลยบ่ แต่หมอลำเขายังพ่วงพวงมาลัยกันทีละเป็นหมื่นเป็นแสน <laughs> นักมวยให้ในเปียงคนละ 20 บาทก็ได้ เฟซบุ๊กแฟนเพจ ยูทูบวันฉลอง คนติดตาม โอ้ รวมกันนี่หลายแสนนะ เหงื่อยางตายออกเลยครับ ใส่บักสองซาวไปสองโบก ผมเป็นคนบ่กินเด้ แต่ว่าคันบ่มีกินก็ต้องกินนะนะ ลูกโดด เฮ็ดกินเองครับ จากลำ ลุยลงไป ผักนำลงไปผัก เอาฝากคลิปนี้นะครับเด้อ ฝากแกงอ่อมเนื้อบ้านเฮาน่ะ ฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับเด้อ แล้วก็มีปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ